ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กันอีกครั้งในวิกิของ Light and Dark นั่นเองครับ หรือของที่เรียกกับอ่านคล่องก็ Light and Darkness นะครับผมวิกิของ Light and Darkness โดยนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อ จักรวาลวิทยากันนะครับผม จักรวาลวิทยาคืออะไรครับจักรวาลวิทยาก็ตามที่วิกิมาอธิบายนะครับจักรวาลวิทยาแห่งนี้นั้น โดยจะอ้างอิง เขาจะใช้หลักการทางฟิสิกส์วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เพื่อ ให้เข้าใจหลักการทำงานของ จักรวาลและ รวมถึงเอาทฤษฎีต่างๆ หรือแบบเรื่องแฟนตาซีต่างๆ เข้ามาในจักรวาลเพื่อทำให้จักรวาลวิทยานี้สมบูรณ์มากขึ้นนิดนึงนะครับผม วันนี้เราพูดถึงเรื่องมิติ มิติโดย คือเราจะแทนมิติด้วย D นะครับผม D จะมีอยู่ไม่จำกัดนะครับ ตั้งแต่ D1 ถึง D3 ไปเรื่อยๆ ไร้ขอบเขตครับ และ D นั้นคือชั้นของความจริงที่ซ้อนกันขึ้นลงไปแบบอนันต์นะเอาง่ายๆคือมันซ้อนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะคือมันจะซ้อนกันไป มันก็ไปบนบนเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และมันลงล่างก็ลงล่างไปเรื่อยๆ และในมิตินั้นนี่ก็ยังมีซ้อนลงไปอีกเรื่อยๆ ไม่จำกัด โดยชั้นความจริงของ D นั่นคือ omniverse หนึ่งที่ไร้ขอบเขต คือ D หนึ่งอ่ะหรือ 1D หรือมิติหนึ่งอ่ะจะมี omniverse ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไร้ขอบเขต แต่มันก็ยังมีขอบเขตอยู่นะ แต่มันจะขยายไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขตนะครับ อย่างแท้จริง โดย D มีศักยภาพในการสร้างเส้นเวลาเรื่องเล่าหรือ แบบไม่จำกัดอะและ D หนึ่งอะหรือ 1D นั้นๆอะสามารถมีเทพเจ้าได้ไม่จำกัดเลย เพราะว่ามันไม่มีขอบเขตตายตัวนะครับ บาง D อาจจะมีแบบไม่จำกัด บาง D อาจจะมีจำกัดก็ได้ ใครจะไปรู้ และโดยอ้างอิงจากบทที่ 1 ของนิยายเรื่อง Light and Darkness นะครับ แม้เทพเจ้าจะทรงพลังแต่พวกเขาก็ยังถูกจำกัดในมิติของตัวเอง ซึ่ง อยู่ในชั้น D ที่ต่ำกว่าชั้นอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าชั้นที่ต่ำกว่าจะอ่อนแอ มันขึ้นอยู่กับศักยภาพมากกว่าว่าเทพเจ้าหรือสิ่งมีชีวิตใดจะดึงเอาความสามารถของตนเองหรือศักยภาพออกมามากแค่ไหน เราจะไม่นับพวกเทพจากสวรรค์นะครับ เพราะว่ามันจะเวอร์วังอลังการงานสร้างเกินไปนะครับ โครงสร้างมิติเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีเพิ่มเติมนิดนึง จะมีการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่ามิติ เป็นโครงสร้างแบบไหนโดยละเอียดนะครับ มิตินั้นจะมี 2 แบบคือมิติแบบเชิงเส้นอนันต์แบบเชิงเส้น คืออนันต์ที่นับได้ กับอนันต์ที่นับไม่ได้อนันต์เชิงเส้นคือจะไปเรื่อยๆ ไปตรงๆ เข้าใจได้ โดยจะมีอนันต์แบบนับได้และนับไม่ได้นะครับผม และมิติสามารถแม้ว่ามิติจะถูกทำลายเนี่ยมิติจะฟื้นฟูกลับมาทันทีเนื่องจากมิตินั้น มีพลังงานที่ไม่สามารถวัดได้และไม่มีขอบเขตตายตัวนะครับ คือพลังงานที่มันดูเหมือนจะอนันต์แต่ก็มีขอบเขตแล้วแต่พลังงานที่มันผลิตออกมามันจะผลิตออกมาเรื่อยๆนั่นเองครับ เพื่อในการซ่อมแซมความเสียหาย และเมื่อซ่อมแซมปุ๊บอะมิติมันจะแบบเสถียรทันทีอะแบบกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อไปเราพูดถึงเรื่องเล่า เรื่องเล่าหรือการเล่าเรื่องโดยเรื่องเล่าหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังเกิดและจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป ซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยเป็นศูนย์ มีศูนย์กลางคือต้นไม้แห่งเรื่องเล่านะครับ หรือศูนย์กลางของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในนิยายนี้ มิติทั้งหมดรวมถึงสวรรค์อยู่ในต้นไม้แห่งนี้ด้วยนะครับ เพียงแค่มันก็มิติหรือมิติทั้งหมดเนี่ยในนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ใบไม้ใบหนึ่งในต้นไม้แห่งเรื่องเล่านะครับจำไว้ ซึ่งเราจะแทนต้นไม้แห่งเราจะแทนเรื่องเล่าด้วย S โดย S1 เท่ากับโครงสร้างของนิยายเรื่องหนึ่งเลยนะครับ และต้นไม้จะผลิตใบออกมาได้แบบไม่จำกัดเลย ซึ่งครอบคลุมการดำรงอยู่ทั้งหมดยกเว้นผู้ที่อยู่ภายนอกขอบเขตของการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องคือการบรรยายให้เห็นภาพนั่นแหละครับ และต้นไม้แห่งเรื่องเล่าจะไม่สามารถถูกทำลายได้เนื่องจากการทำลายต้นไม้คือการทำลายการดำรงอยู่ของตนเองและทุกสิ่งที่เป็นไปได้ในโครงสร้างของจักรวาลและต้นไม้แห่งนี้ครับ ต้นไม้แห่งเรื่องเล่าจะถูกแบ่งออกเป็นดังนี้ครับ 1 รากคือต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง และการดำรงอยู่ทั้งหมดที่เป็นไปได้เท่าที่สมองของมนุษย์เราจะจินตนาการได้นะครับ ลำต้นคือโครงสร้างหลักของต้นไม้เพื่อลำเลียงแนวคิดของการสรรสร้างและการทำลายเข้าสู่เรื่องราว กิ่งคือสิ่งที่นำเอาแนวคิดบริสุทธิ์จากลำต้นและกลั่นกรองออกมาเป็นการสรรสร้างใหม่ หรือการทำลายใหม่ๆให้กับต้นไม้แห่งเรื่องเล่านะครับผม ใบคือพื้นที่เรื่องราวของการดำรงอยู่เกิดขึ้น รวมถึงเหตุการณ์ เหตุและผล เหตุการณ์ตรรกะ แนวคิด และโครงสร้างมิติของใบไม้นั้นๆ และตัวต้นไม้แห่งเรื่องเล่าไม่มีรูปร่างจริงๆนะครับ มันเป็นเพียง สิ่งที่กำเนิดจากจินตภาพของความว่างเปล่าดั้งเดิม ซึ่ง ถูกแต่งเติมด้วยจินตนาการของผู้ที่ดำรงอยู่ในความว่างเปล่าอันไม่มีขอบเขตนั้นนะฮะซึ่งต้นไม้แห่งเรื่องเล่าเนี่ยครับคือการพยายามอธิบายให้แบบพวกเราเข้าใจว่าจักรวาลนิยายนี้มันเป็นยังไงรวมถึงมิติด้วยนะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องสวรรค์ สวรรค์หรือพื้นที่มิติที่เหนือกว่ามิติทั่วไปวงเล็บนะครับ มิติทั่วไปที่ว่าคือมิติการดำรงอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยการดำรงอยู่ทั้งหมดของมิตินะครับ ซึ่งมิติ 30 ซึ่งมิติสวรรค์เนี่ยจะมีทั้งหมด 30 ชั้นเท่าที่เรารับรู้ได้นะครับจำได้ว่าเรารับรู้ได้ และมิติสวรรค์ยังแยกตัวออกจากการดำรงอยู่แบบกายภาพและนามธรรมทั้งหมด และอยู่เหนือความบริสุทธิ์ของเทพเจ้าทั่วไปในการดำรงอยู่ การอยู่เหนือความบริสุทธิ์ของเทพเจ้าทั่วไปในการดำรงอยู่นี่หมายถึงพวกเทพสวรรค์นี่ครับจะอยู่เหนือกว่าเทพเจ้าที่เกิดจากมิติธรรมดาทั่วไปครับ เทพสวรรค์คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือการดำรงอยู่ทั้งหมดเลย ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ครับ คือแม้แต่แบบ ตราบใดก็ตามที่คุณยังดำรงอยู่ในขอบเขตที่ไม่ใช่ของกฎของสวรรค์เนี่ย คุณอ่อนแอกว่าเทพกว่าสวรรค์แน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะแบบเก่งลั่นฟ้ามาจากไหนอ่ะ ถ้ามึงยังอยู่ในการดำรงอยู่ ถ้าคุณยังอยู่ในมิติของการดำรงอยู่ ที่สามารถเข้าใจได้จินตนาการได้หรือพูดถึงได้เนี่ย จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้เนี่ยคุณก็ต่ำกว่าเทพของสวรรค์ครับเทพของสวรรค์เนี่ยครับอยู่เหนือทั้งทางกายภาพและนามธรรมทั้งหมดเลย และเทพเจ้าบนสวรรค์คือเทพเจ้าที่ถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งที่อยู่มาหลังจากการแยกตัวครั้งแรกของมอนาด ซึ่งทรงอำนาจอย่างมหาศาลและไม่มีข้อจำกัดหากไม่ติดว่าโดนกฎสวรรค์กดทับพลังของพวกเขาไว้พวกเขานั้นคงจะมีอำนาจเหนือการดำรงอยู่และการไม่ดำรงอยู่แบบทั่วไปทั้งหมดซึ่งไร้ขอบเขต และพวกเขายังสามารถปั่นป่วนโครงสร้างมิติได้ซึ่งโครงสร้างมิติของการดำรงอยู่ทั้งหมดเลยมันคือโครงสร้างมิติของการดำรงอยู่ทั้งหมด พวกเขานั้นยังมีมิติที่แตกต่างกันซึ่งสามารถวัดระดับได้ดังนี้ 1-3 คือมิติที่เทพเจ้าอยู่เหนือโครงสร้างทาง คือเทพเจ้าที่อยู่เหนือโครงสร้าง ทางกายภาพและการดำรงอยู่แบบทั่วไปทั้งหมดวงเล็บนะครับ และความเป็นอนันต์เชิงเส้นวงเล็บนับได้นะครับผม มิติสวรรค์ชั้นที่ 4-10 คือมิติที่เทพเจ้าเริ่มจะอยู่เหนือโครงสร้างทางวิทยาศาสตร์และเหนือ อนันต์วงเล็บนับไม่ได้นะครับ 11 ถึง 29 คือมิติที่เทพเจ้าระดับสูงดำรงอยู่และพวกเขานั้นไม่ใช่เทพเจ้าตามที่เราเข้าใจอีกต่อไปเนื่องจากพวกเขาจะอยู่ เหนือโครงสร้างการดำรงอยู่แบบนามธรรมและอยู่เหนือความเป็นอนันต์โดยสมบูรณ์วงเล็บนับได้และนับไม่ได้นะครับผม 30 ขึ้นไปนะครับคือชั้นมิติที่ 30 ขึ้นไป คือผู้ที่นั่งบัลลังก์พระเจ้านะครับคือมิติที่ 30 ของมิติสวรรค์เนี่ยจะมีดังนี้คือผู้นั่งบัลลังก์พระเจ้า หรือพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับหรือผู้ตรัสรู้เป็น พระพุทธก็แล้วกันนะผมจะไม่พูดเต็มๆกันแล้วกันแต่มันเขียนไว้อยู่แต่ผมจะไม่อ่านแล้วกันบอกเลยครับไม่ได้ดูหมิ่นเด้อซึ่งหลุดออกจากสรรพสิ่งทั้งหมดและความเป็นเหตุเป็นผลตรรกะแนวคิดกฎทั้งหมดและ พวกท่านเหล่านี้เนี่ยจะสามารถกำหนดกฎหรือบัญญัติกฎของจักรวาลขึ้นมาใหม่เองได้ และมิติสวรรค์เนี่ยคือมิติที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งความจริงซึ่งรวมเอาความจริงทั้งหมด และเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นของสรรพสิ่งและความเป็นไปได้ที่เป็นอนันต์ซึ่งอาจถูกบิดเบือนจากตัวตนที่อยู่นอกเหนือความจริงสูงสุดหรือความจริงแท้สูงสุดแบบสุดยอดนะครับ มิติภายนอกมิติภายนอกมันคือมิติที่อยู่เหนือเทพเจ้าภายคือมิติภายนอกคือมิติที่มีอยู่ของเทพเจ้าภายนอกหรือ ที่ใช้ คือมิติของเทพเจ้าภายนอกเนี่ยเราสามารถ คือมันไม่ได้อยู่ ในความเข้าใจของมนุษย์อีกต่อไปเอาง่ายๆก็คือ เราไม่สามารถจำกัดความมันได้โดยมิติภายนอกเนี่ยเราไม่สามารถเข้าใจมันได้ด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไปเราจะมาใช้ปรัชญาในการ ในการอธิบายพวกมันกันดีกว่า มิติภายนอกคือมิติที่ไม่มีกฎ หรือตรรกะมาอธิบายได้อย่างชัดเจน ซึ่งมิติภายนอกนั้นไม่มีแม้แต่การดำรงอยู่หรือการไม่ดำรงอยู่ และไม่มีการเป็นหรือไม่เป็น โดยมิติภายนอกจะเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าภายนอก ซึ่งไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน เราจะมองพวกเขาแตกต่างกันออกไปนะครับ มันไม่มีรูปร่างจริงและมันไม่ใช่นามธรรมหรือกายภาพ และพื้นที่มิติภายนอกอาจถูกเรียกว่าความว่างเปล่าหรือสุญญตาก็ได้นะครับผม หรือที่อยู่ของเทพเจ้าองค์แรก ซึ่ง พื้นที่ภายนอกเหล่านี้นั้นไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากหากสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในมิติภายนอก ไม่สามารถเข้าไปในมิติภายนอกได้ และมิติภายนอกจะมีการแบ่งระดับออกเป็นระดับของความว่างเปล่าดังนี้ครับผม ระดับที่ 1 คือความว่างเปล่าทั่วไปครับ ความว่างเปล่าทั่วไปคือความว่างเปล่าที่อยู่เหนือการดำรงอยู่ทั้งหมดและกลายเป็นการไม่ดำรงอยู่ทั้งหมดโดยสมบูรณ์ ระดับที่ 2 คือความว่างเปล่าสีขาวครับ คือต้นกำเนิดของแสงแบบแนวคิดบริสุทธิ์ ซึ่งอยู่เหนือแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่เหนือแสงศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าบางองค์นะครับผม ระดับที่ 3 ครับความว่างเปล่าสีดำคือต้นกำเนิดของความมืดมิดแบบแนวคิดบริสุทธิ์และเป็นคู่ตรงข้ามกับระดับที่ 2 ระดับที่ 4 ความว่างเปล่าที่ขุ่นมัว ซึ่งเป็นความว่างเปล่าแบบที่เราแบบรู้แจ้งอ่ะมันเป็นขอบเขตของสิ่งมีชีวิตที่ตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งมีชีวิตในระดับนี้ก็สามารถแบบทำให้การระเบิดได้เลยครับผม ระดับที่ 5 ความว่างเปล่าแห่งสัจธรรมนะครับ ซึ่งความว่างเปล่าแห่งปรัชญา มันคือความว่างเปล่าแห่งปรัชญาครับ ซึ่งอยู่เหนือขอบเขตของผู้หลุดพ้นและความจริงทั้งหมด ระดับที่ 6 ความว่างเปล่าของสวรรค์และนรก ซึ่งคือต้นกำเนิดของความดีและความชั่ว คู่ตรงข้ามของดีและชั่ว ซึ่งคือระดับที่สวรรค์และนรกในความหมายปกตินะครับ ระดับที่ 7 ความว่างเปล่าที่แท้จริง ซึ่งคือความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย และไม่มีแม้แต่คำว่าการไม่มีอะไรเลย ระดับที่ 8 ความว่างเปล่าแห่งสวรรค์สูงสุด ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพเจ้าแท้จริง และสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันหลังจากการแยกตัวครั้งแรกของมอนาด ระดับที่ 9 ความว่างเปล่าแห่งสุญญตา ซึ่งเป็นที่อยู่ของความว่างเปล่าสูงสุดและขั้นสุดยอด เป็นที่อยู่ของผู้สรรสร้าง หรือผู้เขียนนั่นเอง และระดับเหล่านี้ยังสามารถ จำแนกประเภทออกเป็นเทพเจ้าภายนอกหรือสิ่งที่อยู่ภายนอกของโครงสร้างได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับผม